ช่วงหนึ่งปีให้หลังมานะครับแว็กน่ะมันพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ceramic wax หรือ graphene wax นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ ceramic wax สองตัวนะครับ ถ้าพูดถึง ceramic wax เนี่ยที่แบบแว็บขึ้นมาในหัวเลยนะครับ ก็จะเป็นของ ซี จี นะครับ จะเป็น Hydro Slick เขาก็เขียนไว้แล้วตัวเบ้อเร่อเลยว่า ceramic Hydro Slick นะครับ Ceramic Coating Hyper Wax ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Meguiar's นะครับ Hybrid Ceramic Wax นะครับ เป็นแบบ liquid นะครับ ผมก็เลยสงสัยนะครับว่าไอ้แว็กประเภทนี้มันเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยเอามาทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ของ Chemical Guys ก่อนแล้วกันนะครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตาขวดของ Chemical Guys นะครับ มากับฉลากที่เป็นฟอยล์สะท้อนแสงนะครับ ด้านข้างเนี่ยเขียนตัวเบ้อเร่อเลยครับ Ceramic Hydro Slick Ceramic Coat Hyper Wax นะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือยังมีส่วนผสมของ เอส ไอ โอ ทู นะครับ หรือซิลิก้านั่นเอง แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น ซี จี หรือ Meguiar's ที่เขียนว่า Ceramic Wax อ่ะมันคนละประเภทกับน้ำยาเคลือบแก้วที่เป็นเซรามิกนะครับ อันนี้ก็คือยังเป็น soft wax อยู่นะครับ ต่อให้มันแห้งมันก็ยังไม่แข็ง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันครับ ของ ซี จี อะครับ เนื้อเท่าที่ผมสังเกตนะ มันจะเหมือนเจล นี่นะครับ เป็นเนื้อเจลสีฟ้า เดี๋ยวผมขอขออนุญาตนะครับ ใช้ที่ผมไม่ใส่ถุงมือนี่ก็คือผมอยากจะสัมผัสเนื้อแว็กของมันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง มืออาจจะดำนิดนึงนะครับ เพิ่งทำรถลูกค้ามา ก็เนื้อเนื้อมันเป็นแบบเจลเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีความมัน มีความมันอยู่พอสมควร กลิ่นก็ไม่ได้กลิ่นกลิ่นเป็นเหมือนกลิ่นแบบเคมีนะครับ ไม่ไม่ได้ผสมกลิ่นแบบหอมๆผลไม้เหมือนของฝั่งแม็กควายนะครับ เดี๋ยวเรามาลงบนพื้นผิวรถเลยครับ ก่อนก่อนจะลงนะครับ ผมขออธิบายนิดนึงว่าผมตีช่องไว้แบบไหนยังไงนะครับ ผมจะตีช่องไว้ทั้งหมดห้าช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องทางฝั่งเนี้ยผมจะลง ซี จี นะครับ โดยฝั่งด้านบนเนี่ยผมจะลงแล้วทิ้งไว้ให้แว็กมันเซ็ตตัวนะครับ แล้วเราก็มาทดสอบกัน ส่วนด้านล่างนะครับ ผมจะลงพรุ่งนี้พอลงเสร็จผมจะทำการ test เลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง ส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็นพื้นผิวรถเพียวๆที่ไม่ได้ลงแว็กไว้นะครับ ผมจะให้ดูว่าหยดน้ำการไล่น้ำหรืออะไรเงี้ย มันจะต่างกับพื้นผิวเพียวๆขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มลงฝั่งนี้กันเลยครับ เป็น Chemical Guys นะครับ Hydro Slick คือถ้าถ้าลงด้วยมือครับ ความรู้สึกผมตอนนี้ถ้าลงด้วยมือมันจะไม่ได้ถือว่าลื่นแบบลงง่ายนะครับ มีความฝืดอยู่นิดหน่อย แล้วเมื่อกี้ที่ผมหยดลงไปอ่ะ พื้นผิวประมาณเนี้ยแว็กมันเกลี่ยไม่ทั่วและขอต้องต้องเติมแว็ก เพราะฉะนั้นถ้าผมคิดว่านะ ถ้าพื้นผิวค่อนข้างใหญ่เนี่ย อาจจะเปลืองแว็กสักนิดนึง เราจะลงด้วยเครื่องก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ขอผมขอลงด้วยมือ ถ้าลงด้วยเครื่องอาจจะเกลี่ยง่ายกว่านี้ นี่นะครับ คือพอเราทาไปแล้ว ผมคิดว่าผมทาแว็กเยอะนะ แต่เราไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่ามันหนา แทบจะมองแบบ เรามองบางมุมอ่ะ อาจจะมองไม่เห็นด้วยว่าแว็กอะเราลงไว้ประมาณไหน เออ จะอธิบายว่าอะไรดี มองไม่ค่อยเห็นคราบแว็กนะครับ ลงแล้วเนี่ยให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แล้วค่อยเช็ดออก เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างรอผมขอไปลง ฝั่งนู้นก่อนนะครับ เรามาดูขวดทางฝั่งแม็กควายกันบ้างครับ มีหยดน้ำนะครับ ที่เป็นฟอยล์สะท้อนแสงสวยงามโดดเด่นเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คืออันเนี้ย เอ่อตอนแรกผมคิดว่าขวดมันสีใสน้ำยาสีเขียว สรุปไม่ใช่นะครับ สรุปขวดสีเขียว น้ำยาสีครีมนะครับ ก็ ข้างขวดนะครับ เขียนไว้ว่า Hybrid Ceramic Liquid Wax นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อของมันเลยครับ นี่นะครับ ก็ตัวน้ำยาเนี่ยสีจะออกสีขาวเลยอ่ะ เหมือนกาวลาเท็กซ์เลยครับ และและกลิ่นอ่ะ ก็คือกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของแม็กไวเลย คือเหมือน เอ็ม ยี่สิบเจ็ด เลยครับ กลิ่นเหมือนแบบขนมบลูเบอรี่อะไรประมาณเนี้ยครับ ขออนุญาตสัมผัสเนื้อมันนิดนึงนะครับ เนื้อก็มีความมีความมันนะครับ มีความมัน คือจริงๆอ่ะผมสัมผัสแล้วผมบอกอะไรมากไม่ได้ ก็คือคล้ายกับทางฝั่ง Hydro Slick นะครับ โอเค แต่กลิ่นอ่ะหอมมาก หอมกว่าฝั่งนู้นเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงกันเลยครับ ด้านบน สำหรับทางฝั่งแม็กไวตัวนี้นะครับ เวลาเราลงไปอ่ะ เราจะเห็นว่าแว็กอ่ะมีค่อนข้างมีความหนา แต่สักพักหนึ่งอ่ะ มันก็เหมือนจะแบบซึมลงพื้นผิว แล้วก็จางหายไปเลยนะครับ เนี่ยครับ พอตอนลงพอทารอบแรกอ่ะ เหมือนแบบเหมือนจะหนานะ สักพักหนึ่งก็จางหายไปเลย สำหรับตัวแม็กควายนะครับ เขาบอกว่าให้ลงทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะครับ แล้วค่อยเช็ดออก เดี๋ยวเราไปเช็ดทั้งฝั่งนู้นก่อน พอเวลาถึงครบเวลาที่เขากำหนดแล้วอ่ะ เราจะรู้สึกว่า ถ้ามองผิวเผินนะ เราไม่เห็นเลยนะว่าลงแว็กอยู่ คือแบบต้องสังเกตอะถึงจะเห็น ต่างจากเพสแว็กหรือแว็กยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ลงไปแล้วพอแว็กเริ่มแห้งอ่ะ เราจะเห็นชัดเลย ตอนลงอ่ะหนืดนะ แต่เวลาเช็ดอ่ะลื่นนี่ครับ เช็ดลื่นมากเลย เวลาเช็ด โอเคครับ เรียบร้อย เช็ดง่ายนะครับ ไม่ทิ้งคราบ ไปเช็ดทางฝั่งแม็กไวกันครับ แล้วเราก็มาถึงฝั่งแม็กไวนะครับ เอาจริงๆอ่ะ เราลงแว็กไปแล้วอ่ะ พอแว็กมันมันครบเวลาที่เขากำหนดอ่ะ เราก็แทบมองไม่เห็นเลยอ่ะว่า ว่าเราลงแว็กไว้ คือมองยากกว่าฝั่ง ฝั่ง Hydro Slick อีกนะ คือผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นรถสีเข้มนะ ยิ่งถ้าเป็นรถสีขาวอ่ะ เรามองไม่เห็นรอยแว็กอันเนี้ยแน่นอน ถ้าพูดถึงตอนลงอ่ะผมให้ฝั่ง Meguiar's ครับเวลาเช็ดอ่ะมันลื่นกว่า เวลาลงนะเวลาลงฟองน้ำมันลื่นกว่าส่วนตอนเช็ดอ่ะความลื่นอ่ะพอกันครับ เวลาลงฝั่ง Chemical Guys รู้สึกจะหนืดกว่านิดนึง เช็ดง่ายอยู่เหมือนกันนะครับเอาละเราลง เสร็จแล้วนะครับทั้งสองฝั่งผมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันรุ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับเอาละครับผ่านมาหนึ่งคืนนะครับสำหรับการลงแว็กด้านบนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลงด้านล่างแล้วก็ไปทำการเทสกันเลยครับ เอาละครับผมย้ายรถมาโซนเปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนเราจะมาดูหยดน้ำกันนะขอผมดูผิวสัมผัสของมันก่อนแล้วกันนะครับฝั่งนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ Meguiar's Ceramic ตัวนั้นจะเป็น Hydro Slick นะครับโดยด้านบนเนี่ยจะลงแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับส่วนด้านล่างเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้ตรงกลางเนี่ยไม่ได้ลงอะไรอ่าผมขอสัมผัสผิวมันก่อนนะ ผิวมันลื่นนะอันเนี้ยเซรามิกเนี่ยมันลื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วผมมีความรู้สึกว่า ตัวที่ลงทิ้งไว้หนึ่งคืนน่ะมีความรู้สึกว่ามันลื่นกว่านะใช่ครับลื่นกว่าแต่ถ้าเทียบกับฝั่งที่ไม่ลงน่ะคือฝั่งที่ไม่ลงเนี่ยฝืดเลย อันนี้ลื่นกว่านิดนึง เออเหมือนกันเลยครับรู้สึกว่าด้านบนเนี่ย ที่ลงทิ้งไว้หนึ่งคืนเนี่ยพอแว็กมันเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันจะมีความลื่นกว่านิดหน่อยนะครับ โอเคเทียบกันแล้วฝั่งไม่ได้ลงนี่หนืดมาก เอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหยดน้ำกันดีกว่า อันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้ทำการเตรียมผิวไม่ว่าจะเป็นการลูบดินน้ำมันนะครับแล้วก็ขัดสีเลยเพราะฉะนั้นตรงกลางที่ไม่ได้ลงแว็กมันไม่มีแว็กก็จริงครับแต่ผิวรถมันค่อนข้างเรียบเนียนนะครับ และนี่ก็คือหยดน้ำจากการฉีดน้ำแรงไปนะครับฝั่งนี้เป็น Meguiar's นะครับ Hybrid Ceramic Wax นะครับ ขอให้กล้องโฟกัสก่อนอ่ะ นี่นะครับ อันนี้เป็นบริเวณที่ลงและทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็นบริเวณที่ผมลงเมื่อตะกี้นี้นะครับ เออผมมีความมีความรู้สึกว่าหยดน้ำด้านบนมันสวยกว่านะ สวยกว่า สวยกว่านิดนึง องศาเยอะกว่านะครับ นิดนึง อันนี้ตรงกลางไม่ได้ลงนะครับ เอาให้เห็นกันชัดๆเลย เป็นเป็นถั่วเขียวเลย เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง ซี จี กันครับ Hydro Slick นะครับ ด้านนี้ ทิ้งไว้หนึ่งคืน และด้านล่างที่เพิ่งลงเมื่อตะกี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้เพิ่งลงทิ้งไว้แล้วหนึ่งคืนนะครับ ด้านนี้เพิ่งลงเมื่อกี้ เป็นไงครับ สังเกตได้ว่าแว็กที่ลงแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนเนี่ย พอมันมีระยะเซตตัวหยดน้ำสวยกว่านะครับ เห็นไหมอ่าสวยกว่านิดหน่อย เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้ดูระหว่าง ซี จี กับ Meguiar's นะครับ อันนี้เป็นหยดน้ำของ Meguiar's แล้วก็อันนี้เป็นหยดน้ำของ ซี จี ครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับ มาถึงการทดสอบในเรื่องของความทนนะครับ โดยผมจะทดสอบใช้น้ำยาตัวนี้ครับ Iron X คือเป็นน้ำยาที่มีพลังทำลายล้างค่อนข้างสูง ก็คือเอาไว้ล้างผงเหล็กนะครับ ใช้ได้ทุกพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กโครเมียมหรือสีรถเองก็ตามนะครับ ผมจะใช้น้ำยาตัวนี้เพื่อทำการขจัดแว็กที่ลงไว้ออกให้หมดครับตัวน้ำยา Iron X นะครับกลิ่นจะค่อนข้างข้างฉุนนิดนึงนะครับกลิ่นเหมือนอ่ายาย้อมผม แต่ว่าตัวนี้เป็นกลิ่นเชอร์รี่นะครับ จริงๆตัวนี้ผลิตภัณฑ์เขามีสองกลิ่นให้เลือกก็รู้สึกจะเป็นเลมอนกับเชอร์รี่ ตัวนี้เป็นเชอร์รี่ครับ เพื่อนๆว่าผมลง Iron X ไปรอบที่หนึ่งเพื่อนๆว่าหลุดไหมครับ อันนี้ตัวผมเองก็บอกตามตรงนะ ยังไม่รู้เหมือนกัน คือทดสอบไปพร้อมกับคนดูนี่แหละเดี๋ยวผมจะใช้ Reset นะครับ เพื่อล้าง Iron X ออกอีกหนึ่งทีและนี่นะครับก็คือพื้นผิวหลังจากที่ผมลงด้วย Iron X ไปนะครับ แล้วก็ล้างด้วยแชมพู Reset หยดน้ำเนี่ยไม่สวยแล้ว คือแบบฝั่งนี้ก็หลุด ส่วนฝั่งเอ่อของฝั่ง Hydro Slick ของ ซี จี อะครับ ผมเห็นว่ามันยังพอมีความกลมให้เห็นอยู่นะ ต่อไปอ่ะผมจะใช้เอ่อ Multi X นะครับ จากคาโป ล้างอีกหนึ่งรอบ แล้วผมก็ผสมในอัตราส่วน หนึ่งต่อหกนะครับ เรามาดูหยดน้ำกันนะครับ หลังจากล้างด้วยน้ำยา Multi X ไป ก็ คิดผมผมส่วนตัวผมคิดว่าแว็กเนี่ยไม่ไม่น่าเหลือแล้วล่ะ เพราะว่า ผิวเนี่ยหนืดเลย นะครับ แต่ว่าทางฝั่ง ซี จี มันก็ยังพอมีหยดน้ำให้เห็นว่ามันเป็นกลมอยู่นะ แต่แบบว่าไม่สวยละ หนืดมากอ่ะ ยังยังไม่เป็นที่สาแก่ใจครับ มีน้ำยาอีกหนึ่งตัว จะมา ลงรอบสุดท้ายนะครับ เป็น Bug and Tar Remover นะครับ ของ Chemical Guys อันนี้นะครับ Bug and Tar ผมผสมไว้ประมาณหนึ่งต่อหกนะครับ ซึ่ง Bug and Tar เนี่ย เราจะผสมเข้มเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคราบของเราได้นะครับ และเหมือนเดิมนะครับแชมพูที่ผมจะล้างก็คือ Reset จากคาโปครับ และนี่ก็คือหยดน้ำของแม็กไกวนะครับ หลังจากการผ่านบททดสอบของผมไป นะครับ ก็แทบเรียกได้ว่าไม่เหลือแล้ว อันนี้ก็คือด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ซี จี กันครับ เหมือนจะยังพอมีความสวยให้เห็นอยู่นิดนึงนะเนี่ย ยังพอมีความสวยให้เห็นอยู่นิดหน่อย อืม ไม่เยอะแต่ยังพอเห็นอยู่ แต่ผิวมันก็หนืดแล้วล่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือ ซี จี ด้านล่างนะครับ เป็นยังไงครับ สำหรับการทดสอบแว็กในวันนี้ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นหยดน้ำแล้วว่าหยดน้ำแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไง ความลื่นต่างกันยังไง ความทนขนาดไหน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะอยู่ที่วิจารณญาณเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าจะเลือกแว็กตัวไหน แต่อย่าลืมนะครับ มันมีปัจจัยของราคาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน โอ ทู Car ที่ร้านมีบริการขัดสีซักเบาะซักพรมเคลือบเซรามิกนะครับ หรือเคลือบแว็กต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ